Over Action สวยหกร้อย ยังไง ยังไง ยังเงียบอยู่ โอ้โห ยังไง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับไซโกฟรีสปินอีกเช่นเคยนะเพื่อนๆนะ วันนี้นะไซโกอยู่ที่หน้าเกม อ่า Queen of Bounty นะ Queen เมียโจรสลัดนะ อ่ะ ก็อยู่ในค่าย พี จี นะเพื่อนนะ ใครที่สนใจจะลองเล่นดูมาลองเล่นดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกันนะ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของไซโกที่จะรีวิวให้ดูนะคะ ได้หรือเสียไม่ซีเรียสนะคะ ขอแค่มารีวิวให้ดู เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเพื่อนๆนะ อ่าโอเคเพื่อนๆเราก็อยู่ที่หน้าเกมนานพอสมควรนะ กดเข้ามาในเกมเรียบร้อย วันนี้เอาทุนมา สองพัน บาทนะคะ ขอเล่น bet สัก สี่สิบ ก็แล้วกัน มาปรับเทอร์โบนะ มาดูที่แบบฟอร์มการจ่ายเงินกันก่อนนะเพื่อนๆนะ มันจะมี scatter สัญลักษณ์ต่างๆตามภาพเลยในเกมนี้นะคะ มีรายเดิมพันถึง ยี่สิบ รายเดิมพัน ไม่มีการซื้อ free spin นะ ต้องหมุนเข้าเองเท่านั้น อ่ะเล่น auto สัก สามสิบ ไปเลยนะเพื่อนๆนะ มา จัดไป อืม สวย ได้ K มารอบแรกมารอบสอง อุ้ย spin สี่ตัวเลยอ่ะ อ่ะขอเลือกหน่อยแล้วกัน เอาสัก สิบสอง ก็แล้วกันนะเพื่อนนะ โอ้โหเพื่อน scatter มาเข้ามาสี่ตัวเลยอะ รอบสองโป๊ะเลยอะป๊อด แจกง่ายเว้ย มา มาดูดิว่าเข้าข้างในนะมันจะแจกง่ายเปล่า สวยครับผม สองร้อยสี่สิบ บอกเลยนะคะว่าไซโกเนี่ยปลื้มค่าย พี จี จริงๆนะ อ่ะ เกมไหนแจกดีก็จะมารีวิวให้ดูนะ อันนี้นะคะ คือเดาๆมาเล่นดูนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเข้าฟรีเกมง่ายขนาดนี้ เข้าฟรีเกมง่ายก็ไม่เชิงแบบว่ามันจะแจกดีนะเพื่อนนะ มาลองดูแล้วกันนะคะ ก็โป๊ะ โอ้โหแผนที่สวย สี่ร้อยแปดสิบ เอ มา เออ คูณจุดสูงสุดคูณยี่สิบหรอ อ๋อ คูณสาม คูณหก คูณเก้า คูณยี่สิบ อันนี้ สิบสอง ฟรีเกม เพราะว่า scatter มันเข้าสี่ตัว โอ้โห ยังไง โอ้โห ร้อยแปดสิบ ร้องโอ้โหก่อนเพื่อนเอ้ย รวมทั้งหมดนะ ได้มาเท่าไหร่ โอ้โห หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ แจ่มโบ๊ะ อ่ะ เหลืออีก ยี่สิบแปด auto มาลองดูกันเพื่อน เราจะได้เข้าฟรีเกมอีกหรือเปล่า นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบเกมนี้นะ เกมควีน สาวโจรสลัดหรือเมียของผัวผัวมันเป็นอะไรกัปตันเหรอ เห็นเขาพูดกัน ก็ไม่จริงหรือเปล่าไม่รู้ เอายาวๆ เกมดังไปเปล่า เดี๋ยวขอปรับเกมนิดนึง เสียงเกมนะ อ่ะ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 เท่านี้เท่านี้ เท่านี้พอนะเพื่อนนะ
Nice.
อือหือยังไง over action สวยหกร้อย ยังไง ยังไง ยังเงียบอยู่ โอ้โห ยังไง ยังไงอุ้ย เอาดี แจกหน่อยเพื่อน เอา เอา ยังบอกมา โอ้โห โคตรเงียบ เงียบกริบเลยนะ เอาตรงๆคือเงียบกริบ โอ้โห scatter เข้าอีกแล้วกับท่าน โอ้โห สามตัวนะ อ่ะ ขอห้า spin แล้วกันนะเพื่อนนะ มาลองดูดิว่าคูณถึงสี่สิบมันจะแจกเท่าไหร่ โอ้โห โคตรแจกดีอะ แจกโคตรดีอะเพื่อน โอ้โห ตัวนี้ โอ้ยพันสอง โคตรเด็ด แปดร้อยสี่สิบ ก็ big win ไปอะครับ อือหือ โคตรดีอะ โอ้โห แตกโคตรดีอะ เออเหอะ mega win สุดๆ เพื่อนๆบอกตรงๆ คือเกมนี้แจกดีสุดๆ ฟุดๆกันไปเลยนะ เออ โอ้โห มันต้องมาเล่นแล้วแหละ มา เอาไง สวย ร้อยแปดสิบ spin สุดท้าย เอาไม่ได้ไม่เป็นไร โอ้โห ก็ได้มาทั้งหมดนะมันเพื่อนนะ สองพันสองร้อยแปดสิบ มาเล่นต่อ อือหือ เข้าง่าย scatter เข้าง่าย รอบที่สอง โคตรง่าย โอ้โห โคตรเยอะ พอหรือเปล่าเพื่อน หรือเล่นต่อดี ขอเล่นต่อแล้วกัน ขอ bet ห้าสิบ หรือร้อยดึงดี อ่ะ ห้าสิบ พอเล่น auto สักสิบ พอดี เออ สิบพอดีกว่า อืม มา เอาใจช่วยด้วยนะเพื่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ไซโกะด้วยนะ สนใจจะลองเล่นดูมาลองเล่นดูได้เลยนะเพื่อนๆนะ โอ้โห ยังไง โอ้โห ยี่สิบห้า ยังไง โอ้โห โอ้โห หกสิบสอง โอ้ย เคไม่มีช่องแรก เสียดาย โอ้ย เอ มา ยังไงต่อ โอ้โห ยังไหวนะเพื่อนนะ ยังไหว ยังไหว
Nice.
โอ้โห เอาไงดี เอาไงดี ตายแล้ว โอ้โห ห้าสิบ
Nice.
ยังเงียบอยู่ สวย ยังไง ยังไง จะแจกอีกหรือเปล่า ยังไง โอ้ อันนี้เล่นกำไรนะ ยังไม่ได้เล่นทุนนะเพื่อนนะ คือเราได้กำไรเยอะแล้ว โอ้โห คอแห้งเพื่อน กินน้ำแป๊บ สักกึบสองกึบ โอ้ยชากะหวานเกิน ไปซื้อที่ตลาดนัดมา ซื้อเสร็จก็มาอัดคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะมันนะ ฝนตกหรือเปล่าเสียงฝนตกอ่ะ เออ ทางนู้นฝนตกไหมเพื่อนๆ อ่ะ มาโฟกัสที่เกมต่อดีกว่า โอ้โห อุ้ย นึกว่าฟรีเกมเข้า ตกกระจายเมื่อกี้ โอ้โห พัน เอาพันสั่นร้อยสามสิบกว่าบาทก็บอกว่าผ่านตากูลายแล้ว อือหือ เอาต่อเพื่อน หมุนต่อ หมุนต่อไม่รอแล้วนะ ได้เสียงไม่ว่ากันนะนะ อือหือ มัน มัน มันมากนะ เล่นจนมันมืออะ เออ จะเข้าไม่เข้าแหละนะ เออ จะเกลือไม่เกลือแหละ โอ้โห ดอกนี้ พี่น้องเอ้ย bet ห้าสิบเข้า free spin อ่ะ โขห้า spin นะ ยัง ยังจะเอาห้า spin กับคูณสี่สิบอยู่เลย มา จัดไปเพื่อน แตกดีนะ ถ้าแตกดี โอ้โห เสียดายแผนที่อ่ะ มาอีกช่องหนึ่งโอ้โห โคตรเด็ด ดอกนี้ หกร้อยหกสิบ ยังไง โอ้โห อีกสาม spin มา สวย โอ้โห สี่ร้อย สี่ร้อยกว่าบาท โอ้โห อีกสอง spin อื้อหือ มันไม่ไหล มันไม่แตก มันไม่โป๊ะ มันไม่ปัง มันไม่ปั๊วเลยเลย โอ้โห เค เค ได้อยู่แก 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 โอเคเพื่อน ทุนมาสองพัน แต่แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ ก็ได้มาทั้งหมด สองพันแปดสิบห้า บาท โอเคเพื่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ไซโกะด้วย สนใจจะลองเล่นดูลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อนๆ อ่ะ ก็อย่าลืมเหมือนเดิม ขอตัวลาไปก่อน ถอนตังค์แป๊บเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย